วันที่ 27 ตุลาคม นายเฉินซือจง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการ แถลงกรณีมีผู้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เสียชีวิต 4 ราย
这两个是它还是正常的哈，还是可以吃到疫苗。
ไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนโดยตรง และไม่ใช่ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน ย้ำประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนก
这两个东西是完全不一样的。好，到底是不是因为疫苗所引起的副作用？那这要由这样的一个通报的案件里面，经过我们的专家再来研判它是否有关联性。
ตามสถิติณวันที่ 27 มีรายงานผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั้งหมด 76 ราย มี 25 รายที่มีอาการรุนแรง โดยแบ่งเป็นรับวัคซีนของแอดอิมมูน 14 ราย ของซาโนฟีฝรั่งเศส 8 ราย และของ TTY Biopharm 3 ราย และกรณีเสียชีวิต 4 รายมีอายุระหว่าง 62-77 ปี สาเหตุการเสียชีวิตเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรัง
这4例其实死因都是心血管疾病，包括有电脑断层发现明显的有脑出血，或者是心导管检查发现有心肌梗塞。所以在昨天的专家会议讨论之后，认为这4例的死亡是和流感疫苗没有直接关系的。
นอกจากนี้มีชายอายุ 51 ปีในไทจง ซึ่งไม่มีประวัติเจ็บป่วยเรื้อรัง แต่พบอาการของโรคประสาทอักเสบเฉียบพลัน หลังจากได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 10 วัน ขณะที่ในไทหนานชายคนหนึ่งโพสต์ว่าลูกชายคนเล็กได้รับการฉีดวัคซีน ต่อมามีอาการปัสสาวะบ่อย ทั้งสองกรณีเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ผลของการเลือกตั้งจะส่งผลต่อสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันอย่างไร เช้าวันที่ 28 ตุลาคม พรรคก๊กมินตั๋งได้จัดเสวนาศึกเลือกตั้งสหรัฐ นักวิเคราะห์ชี้ว่ามีโอกาสที่จะได้เสียงเท่ากัน ตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีจะได้รับการโหวตจากสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานาธิบดีจะได้รับเลือกจากวุฒิสภา
美国会不会乱掉？哦，就是总统跟副总统有可能是不同一个政党，那美国会不会对美国整个民主的运作会有一些质疑了？
ตั้งแต่ปี 2019 ความสัมพันธ์แบบไตรภาคีระหว่างสหรัฐจีนและไต้หวันค่อยๆเปลี่ยนไป ควบคู่กับเสียงต่อต้านจีนของสหรัฐ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันสหรัฐแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐจีนไต้หวันกำลังเปลี่ยนไปสู่ยุคโลกสองขั้ว
美国最终还是要掌握三边关系的定义权，不会轻易让大陆跟台湾来掌握。如果美国是一个选举，然后呢，川普要给我们台湾更多的 offer 来增加他的一个筹码，我们是不是只能接受川普方案？
ล่าสุดสหรัฐตกลงขายอาวุธให้ไต้หวัน 2 ครั้งใน 1 สัปดาห์ แต่นักวิชาการก็กังวลว่าสหรัฐและจีนมีข้อต่อรองทางการเมืองมากกว่าไต้หวัน ในขณะที่ไต้หวันถูกหนีบอยู่ตรงกลางระหว่างสหรัฐและจีน จะกำหนดชะตากรรมของตนเองได้อย่างไร ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องหารือต่อไป ชายเสื้อกว้างคู่กับกระโปรงสีน้ำเงินทรงแปลกใหม่ ฉีกแนวคิดชุดนักเรียนดั้งเดิมให้ทันสมัยและดูแปลกตา หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยเกิดความเคลื่อนไหวทางการเมือง มีกลุ่มนักเรียนยุคใหม่กล้าแสดงออกกันมากขึ้น เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ดั้งเดิม คัดค้านอำนาจและท้าทายกฎระเบียบสังคมยุคเก่ากรณีชุดนักเรียนไทยมีความคล้ายคลึงกับสังคมยุคเก่าในไต้หวันที่กำหนดให้ผู้หญิงสวมกระโปรงยาวคลุมเข่า ถุงเท้าต้องเลยข้อเท้าขึ้นไป และห้ามแก้ไขให้รัดรูป รวมถึงทรงผมตามที่ กำหนด
Keeps me
แต่ดีไซเนอร์รุ่นใหม่กล้าที่จะคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ ออกมาเป็นคอลเลกชันชุดนักเรียนสุดล้ำ
เครื่องแต่งกายมันไม่ใช่เป็นตัวที่บ่งบอกว่าเด็กคนนี้จะเป็นยังไงในอนาคต ดังนั้นเนี่ยคุณจะเอาค่านิยมเก่าๆที่บอกว่าแต่งตัวเรียบร้อยเท่ากับแบบหนูเป็นคนดี
ดีไซเนอร์ยังออกแบบชุดนักเรียนชายโดยใช้เชือกรองเท้ากับเข็มขัดนำมาทำเป็นคอเสื้อและแขนเสื้อ ผลงานเต็มไปด้วยความคิดล้ำสมัย วาดหวังให้นักเรียนหลุดออกจากกรอบ
ชุดนักเรียนที่มันตีกรอบออกจากโครงแบบเดิมๆอ่ะมันก็สุดท้ายก็ยังดูเป็นชุดนักเรียน แต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือความคิดสร้างสรรค์น่ะ
ขณะนี้แบรนด์ชุดชั้นในชื่อดังได้ร่วมมือกับดีไซเนอร์ออกแบบและนำเสนอสินค้าใหม่บนคอนเซปต์ของผู้หญิงในยุคปัจจุบันที่ถูกจำกัดอิสระเสรีในการใช้ชีวิต ให้แสดงออกอย่างมั่นใจ สินค้าวางจำหน่ายตั้งแต่ราคา 100-475 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น 3,000-14,000 เหรียญไต้หวัน